เคยรู้สึกไหมครับว่าบางทีในหัวในใจเราเนี่ยมันหนักอึ้งไปหมดเลย เต็มไปด้วยเรื่องนู้นเรื่องนี้ เอาล่ะครับ วันนี้เราจะมาลองดูกันว่าจะมีวิธีไหนบ้างที่จะช่วยให้ใจเราเบาสบายขึ้น โดยใช้หลักคิดดีๆ ที่มีมาแต่โบราณ แต่ก็ยังใช้ได้ผลดีมากๆในยุคนี้ครับ จุดเริ่มต้นมันง่ายมากๆเลยครับ ง่ายอย่างที่เห็นในข้อความนี้เลย การเป็นคนที่มีเรื่องน้อยๆ เนี่ย มันดีนะ คือบางทีความสงบสุขที่แท้จริง มันอาจจะเริ่มจากการที่เราวางเรื่องของคนอื่นลงบ้าง แล้วก็หันกลับมาใส่ใจเรื่องของตัวเอง ให้น้อยลงอีกนิดนึงด้วยซ้ำ โอเค แล้วจะเริ่มยังไงดีล่ะ ก้าวแรกเลยที่สำคัญที่สุดนะครับ ก็คือการกลับมาดูแลโลกข้างในของเรานี่แหละ ใช่ครับ โลกในใจเราเองนี่แหละ เพราะตรงนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่างเลยนะ ทั้งความวุ่นวาย ทั้งความสงบสุข อ่ะ ลองนึกภาพตามกันดูนะครับ ข้างหนึ่งเนี่ยคือจิตที่มันฟุ้งซ่านวุ่นวายไปหมด เหมือนด้ายที่มันพันกันยุ่งเหยิงเลย มีแต่เรื่องกังวลเต็มไปหมด แต่อีกข้างหนึ่งเป็นจิตที่สงบ นิ่ง เหมือนน้ำในแก้วที่ใสกริบเลย ซึ่งตรงนี้แหละครับคือที่มาของพลังและความสุข จริงๆ แล้วเราทุกคนมีทั้งสองแบบนี้อยู่ในตัวนะ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกให้ด้านไหนมันเด่นต่อกัน แค่นั้นเอง แล้วจะทำยังไงล่ะ ให้เราย้ายจากฝั่งที่วุ่นวายมาอยู่ฝั่งที่สงบได้ในคำสอนเขาก็มีguideline ง่ายๆ 3 ข้อมาให้ครับ ข้อแรกเลยคือ พยายามอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุด ข้อ 2 ปัญหาอะไรที่มันยังไม่เกิดก็ปล่อยๆมันไปก่อน อย่าเพิ่งไปดึงมาคิด และข้อ 3ทำใจให้สบายๆครับทำเท่าที่ทำไหว ไม่ต้องไปกดดันตัวเองจนเกินไป ทีนี้นอกจากเรื่องของใจแล้วเนี่ย มันมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจมากๆเลยครับ นั่นก็คือมุมมองที่มีต่อร่างกายของเรานี่แหละ เขามองว่าร่างกายเราเนี่ยมันก็เหมือนบ้านเช่าชั่วคราวเท่านั้นเอง โดยเฉพาะเวลาที่เราไม่สบายหรือเจ็บป่วยเนี่ยมุมมองแบบนี้มันจะช่วยเราได้ยังไง เดี๋ยวเรามาดูกันครับ หัวใจของมันเลยนะคือการฝึกแยกครับ แยกกายออกจากใจ คือถึงแม้ว่าร่างกายเราจะเจ็บป่วย หรือว่ามันจะเสื่อมไปตามเวลาเนี่ย แต่เราฝึกได้นะ ฝึกให้ใจเราไม่ต้องทุกข์ตามไปด้วย อารมณ์เหมือนกับว่าเราเป็นแค่คนดู เฝ้ามองร่างกายนี้อยู่ห่างๆ ไม่ใช่เจ้าของที่ต้องเจ็บต้องปวดไปกับมันซะทุกเรื่อง แล้วแนวคิดนี้มันลึกลงไปอีกนะครับ คือไอ้สิ่งที่เรายึดมั่นถือมั่นว่าเป็นตัวเราตัวฉันเนี่ย จริง ๆ แล้วมันเป็นแค่การประกอบร่างกันชั่วคราวของ 5 อย่างที่เรียกว่าขันธ์5เท่านั้นเอง ซึ่งก็คือ 1. รูปร่างร่างกายเรา 2. ความรู้สึก 3. ความจำ 4. ความคิดปรุงแต่งต่างๆ และ 5. การรับรู้ คือทั้งหมดเนี้ยมันแค่มาเจอกันแป๊บๆ แล้วเดี๋ยวก็แยกย้าย มันไม่ใช่ตัวตนถาวรของเราจริง ๆ พอเราเริ่มเข้าใจแบบนี้แล้วว่าร่างกายนี้มันไม่ใช่ของเราจริงๆ ไอ้ความเข้าใจตรงนี้แหละครับ ที่มันจะช่วยให้เรารับมือกับความกลัวที่ใหญ่ที่สุดของคนเราได้ นั่นก็คือความตาย เราจะค่อยๆ ฝึกใจให้เผชิญหน้ากับมันได้แบบสงบๆ ไม่ต้องมานั่งเสียดาย ไม่ต้องเสียใจ เพราะเรารู้แล้วว่า อ๋อ ไอ้ที่กำลังจะดับไปเนี่ย มันก็แค่บ้านเช่าหลังนี้เท่านั้นเอง เอาละครับ พอเราเริ่มจัดการโลกข้างในของเราได้ดีขึ้นแล้วนะ ทีนี้แหละมันจะส่งผลไปถึงโลกข้างนอกด้วย แบบน่าทึ่งเลย โดยเฉพาะวิธีที่เรามองคนอื่น หรือมีปฏิสัมพันธ์กับคนรอบข้าง มันจะเปลี่ยนไปเลย เปลี่ยนไปยังไงนะเหรอครับ มาดูกัน เคยเป็นไหมครับ เวลาเห็นใครทำอะไรไม่ถูกใจปุ๊บ ในหัวเรานี่ตัดสินไปแล้วใช่เลย แต่ความสอนเขาแนะนำให้เราลองเปลี่ยนมุมมองดูครับ ให้มองว่าทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย มันเป็นแค่ผลจากกรรมของเขา เป็นการกระทำในอดีตที่ส่งผลมาถึงตอนนี้ พอเรามองแบบนี้ได้ปุ๊บนะ ไอ้ความโกรธ ความหงุดหงิดในใจเราเนี่ย โอ้โห มันจะลดลงไปเยอะมากเลยครับ ทีนี้แล้วเราควรจะคบค้าสมาคมกับคนอื่นยังไงดีล่ะ นี่คือหลักการง่ายๆเลยนะครับ ที่จะช่วยให้ความสัมพันธ์ต่างๆ มันดีขึ้น ไม่ต้องมานั่งทุกข์ใจทีหลัง ก็คือ เราจะช่วยก็ช่วยเฉพาะคนที่เขาเต็มใจรับความช่วยเหลือ เราจะคบก็คบกับคนที่เขาอยากคบกับเรา คือมันเป็นการสร้างความสัมพันธ์ที่แฟร์ทั้งสองฝ่าย ไม่ต้องไปฝืนใจใคร ไม่ต้องไปเหนื่อยใจเอง และทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ย มันก็พาเรามาถึงหัวใจสำคัญของการรักษาความสงบในใจเลยครับ นั่นก็คือการเอาพลังงานของเราไปโฟกัสให้ถูกที่ หรือถ้าจะให้พูดง่ายกว่านั้นอีก ก็คือกวาดบ้านตัวเองก่อนเลยครับ ไอ้คำเปรียบเทียบที่ว่ากวาดบ้านตัวเองให้สะอาดก่อน แล้วค่อยไปมองบ้านคนอื่นเนี่ย โหมันคมมากเลยนะครับ มันเหมือนเป็นเครื่องเตือนใจเราตลอดเวลาเลยว่า เฮ้ย ก่อนที่จะไปวิจารณ์หรือไปตัดสินคนอื่นเนี่ย กลับมาดูเรื่องของตัวเองก่อนไหม ว่าเราจัดการเรียบร้อยดีแล้วหรือยัง ลองคิดตามดูเล่นๆก็ได้ครับว่าในแต่ละวันเนี่ยเราเสียพลังงานไปกับการคิดเรื่องคนอื่น พูดถึงเรื่องคนอื่นมากขนาดไหน ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้เลยครับ คือการดึงพลังงานพวกนั้นกลับมาให้หมด แทนที่จะเอาไปวิจารณ์คนนั้นคนนี้ เราเอาพลังงานก้อนเดียวกันเนี่ยกลับมาพัฒนาตัวเอง ดูแลใจตัวเอง ดีกว่ากันเยอะเลยครับ เอาละครับ มาถึงช่วงสุดท้ายกันแล้ว เราจะมาสรุปรวบยอดทุกอย่างที่เราคุยกันมาทั้งหมด เพื่อหากุญแจดอกสำคัญ ที่จะเปิดประตูไปสู่ ความสงบสุขที่แท้จริงและยั่งยืนกันครับ บทสรุปที่สำคัญที่สุดเลยนะครับก็คือ โลกข้างนอกน่ะมันอาจจะวุ่นวาย มีพายุพัดเข้ามาตลอดเวลา ซึ่งเราควบคุมมันไม่ได้หรอก แต่สิ่งที่เราทำได้คือการสร้างความสงบข้างในใจเราเอง ดังนั้นสันติสุขที่แท้จริงเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากการพยายามไปเปลี่ยนโลกข้างนอกนะครับ แต่มันเกิดจากการฝึกใจเราเองนี่แหละ ให้สงบนิ่งได้ แม้จะอยู่ท่ามกลางพายุก็ตาม ถ้าจะให้สรุปเป็นคำเดียวเลยนะ เส้นทางนี้มันก็คือการฝึกปล่อยวางนี่แหละครับ เป็นการฝึกอย่างต่อเนื่องเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการปล่อยวางความกังวลที่มันวนอยู่ในหัว การปล่อยวางความยึดติดว่านี่คือร่างกายของฉัน ปล่อยวางการตัดสินคนอื่น แล้วก็ปล่อยวางเรื่องของคนอื่นที่มันคอยดึงสมาธิเราไป ปล่อยมันไปให้หมด สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากคำถามทิ้งท้ายเอาไว้ให้ลองกลับไปคิดกันดูนะครับว่า ในวันนี้มีภาระอะไรสักอย่างไหมที่เราเลือกจะวางมันลงได้เลย ไม่ต้องเป็นเรื่องใหญ่อะไรเลยนะครับ แค่เรื่องเล็กๆสักเรื่องเดียวที่เราตัดสินใจว่า โอเค เราจะวางเรื่องนี้ลง แค่นี้ก็อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆ ของการมีใจที่เบาสบายขึ้นได้แล้วครับ ขอบคุณครับ